คลิปนี้พาไปชมโมเมนต์สุดพิเศษจากคอนเสิร์ต Blackpink ที่บาร์เซโลนาประเทศสเปนค่ะ ซึ่งคอนเสิร์ตนี้จัดแสดงแค่วันเดียวเท่านั้น แฟนๆ หลายพันคนที่มาร่วมงานต่างก็ตื่นเต้นสุดๆ โดยเฉพาะแฟนๆ ชาวบลิงจากทั่วโลก ที่เดินทางมาร่วมสัมผัสความอลังการของการแสดงจากวง Blackpink ในการแสดงที่สนามกีฬาดิโอลิมปิก ซึ่งมีความจุมากถึง ห้าหมื่น คน การจัดคอนเสิร์ตในสเปนของ Blackpink เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าพวกเขากลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกที่สามารถจัดคอนเสิร์ตในสนามกีฬาแห่งนี้ และยังสามารถขายบัตรจนหมดภายในเวลาอันรวดเร็วอีกด้วยอะนับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของวง ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ Blackpink ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการเพลง K-pop และยังเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ได้สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการเพลงของสเปนด้วยอะ
และล่าสุดทางสื่อรายงานว่า บัตรคอนเสิร์ตของ Blackpink ที่ขายในสนามนี้หมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้ Blackpink กลายเป็นศิลปินเอเชียวงแรก ที่สามารถขายบัตรคอนเสิร์ตในสนามกีฬาใหญ่ ๆ ของสเปนจนหมดเกลี้ยง ภายในระยะเวลาอันสั้น นอกจากนี้ยังเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรก และศิลปินหญิงวงแรกของ K-pop ที่ทำให้คอนเสิร์ตขายหมดเกลี้ยงในสเปนอีกด้วย บรรยากาศในคอนเสิร์ตนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แฟนๆ ต่างก็ส่งเสียงเชียร์และมีส่วนร่วมกับการแสดงอย่างสุดตัวทำให้ทุกๆ โมเมนต์ในคอนเสิร์ตนั้นเต็มไปด้วยความสนุกสนาน และสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่เข้าร่วม คอนเสิร์ตเริ่มต้นด้วยการแสดงจากเพลง Kill This Love ซึ่งเป็นเพลงยอดฮิตของ Blackpink ที่มาพร้อมกับท่าเต้นที่ดึงดูดแฟนๆ ทุกคนให้ตื่นเต้นไปกับการแสดงที่เต็มไปด้วยพลังและสีสัน ในส่วนของการแสดงน้องลิซ่ามาด้วยชุดเดิมที่ดูเรียบหรู ทรงผมของเธอในวันนี้เป็นทรงผมที่ดูเรียบง่าย แต่ยังคงความน่ารักเหมือนเดิม ซึ่งทำให้แฟนๆ ต่างก็หลงรักในความน่ารักของน้องลิซ่าอย่างไม่สิ้นสุด นอกจากนี้พาร์ทแรปของน้องลิซ่าร่วมกับพี่เจนนี่ ก็ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง ไปกับพลังเสียงและการแสดงที่มีความเข้มข้นและพลัง ระหว่างการแสดง พวกเขาทักทายแฟนๆ ด้วยคำว่า What's up Barcelona ที่ทำให้บรรยากาศยิ่งคึกคักขึ้นไปอีก ช่วงเวลานี้ได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ที่มาชมคอนเสิร์ตอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อการแสดงในเพลง Playing with Fire เริ่มต้น น้องลิซ่าและพี่เจนนี่เต้นอย่างสนุกสนาน และสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุก ทั้งสองสาวมีการเล่นสนุกและทำท่าทางน่ารักน่ารักระหว่างที่ทำการแสดง ท่าทางของทั้งสองทำให้แฟนๆ ต่างก็หลงไหลไปกับความน่ารักของพวกเขา และการแสดงนี้ก็เป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่แฟนๆ ชาวสเปนจดจำไปตลอดกาล พวกเขาแสดงความรักและเคารพแฟนๆ ที่มาร่วมชมคอนเสิร์ตทุกคน ในช่วงที่ Blackpink มีการแสดงเพลง Pretty Savage ที่ทำให้ทุกคนตกหลุมรักในการแสดงที่มีทั้งความสดใส และพลังจากสมาชิกทั้ง สี่ คน การแสดงในเพลงนี้ไม่ได้แค่เต็มไปด้วยท่าเต้นที่จัดจ้าน แต่ยังแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองของทั้งสี่สาวได้อย่างชัดเจน เมื่อสิ้นสุดการแสดงในเพลง Pretty Savage ทุกคนในสนามต่างพากันส่งเสียงเชียร์อย่างดัง และยกมือขึ้นเพื่อแสดงความรักต่อวง Blackpink
ช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตเป็นช่วงที่แฟนๆ ได้สัมผัสกับโมเมนต์ที่สุดประทับใจ เมื่อ Blackpink ได้กล่าวขอบคุณแฟนๆ ที่มาร่วมคอนเสิร์ตและแสดงความรักให้กับแฟนๆ โดยเฉพาะการแสดงท่าทางสุดน่ารักที่ทำให้ทุกคนในสนามรู้สึกว่า Blackpink เป็นวงที่จริงใจและใส่ใจแฟนๆ มากที่สุด หลังจากที่เสร็จสิ้นการแสดง พวกเขาก็ยืนยิ้มให้กับแฟนๆ และมีการจับมือกันเป็นการแสดงความขอบคุณที่ได้ทำงานร่วมกับแฟนๆ ที่ให้การสนับสนุนมาตลอด การแสดงใน Barcelona ครั้งนี้ไม่ได้แค่เพียงการแสดงบนเวที แต่ยังเป็นการสร้างความทรงจำที่สำคัญให้กับแฟนๆ ทุกคน และเมื่อจบคอนเสิร์ตใน Barcelona Blackpink ก็เตรียมตัวที่จะไปแสดงที่ลอนดอนในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคม การแสดงที่ลอนดอนในครั้งนี้ยังคงเป็นการแสดงที่เต็มไปด้วยความคาดหวังจากแฟนๆ ทั่วโลก เพราะการแสดงในเวทีเวมบลีย์จะมีแฟนๆ จากหลายประเทศมาร่วมเชียร์อีกมากมาย และแฟนๆ คาดหวังว่าการแสดงในลอนดอนจะไม่แพ้การแสดงใน Barcelona สำหรับแฟนๆ ที่ติดตาม Blackpink ทุกคนก็เตรียมพร้อมที่จะติดตามความสนุกของการแสดงที่ลอนดอนที่มาพร้อมกับบรรยากาศสุดมันกันต่อไป และแม้คอนเสิร์ตจะจบลงไปแล้ว แต่ความประทับใจในทุกๆโมเมนต์ของ Blackpink ที่มอบให้กับแฟนๆ ก็ยังคงอยู่ในใจแฟนๆ อย่างไม่รู้ลืม การแสดงใน Barcelona เป็นการแสดงที่สร้างความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ให้กับทุกคน และทำให้วง Blackpink ยิ่งใหญ่ไปอีกขั้น หลังจากที่ได้ชมโมเมนต์ที่น่าประทับใจจากน้องลิซ่าแล้ว คอนเสิร์ตของ Blackpink ใน Barcelona ก็ยังมีโมเมนต์สุดอลังการที่ทุกคนไม่ควรพลาด โดยเฉพาะในช่วงที่น้องลิซ่าแสดงในเพลง Playing with Fire ที่ไม่เพียงแต่สร้างบรรยากาศคึกคักให้กับแฟนๆ ที่เข้ามาชม แต่ยังเต็มไปด้วยความหลงใหลจากการเต้นสุดเร้าใจที่ทุกคนในสนามต่างก็ส่งเสียงเชียร์ไปพร้อมกัน สิ่งที่ทำให้การแสดงของน้องลิซ่าพิเศษยิ่งขึ้นคือ พลังที่เธอถ่ายทอดออกมาในทุกๆการเคลื่อนไหว ท่าทางของน้องลิซ่าไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความมั่นใจในตัวเอง แต่ยังเต็มไปด้วยความรักที่เธอมีต่อแฟนๆ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เธอได้รับความรักจากแฟนๆ ในทุกการแสดง ไม่ว่าจะแสดงบนเวทีหรือในช่วงที่พวกเขามีการสื่อสารกับแฟนๆ โดยตรง โมเมนต์ที่น่ารักมากๆ เกิดขึ้นเมื่อ Blackpink ได้ทักทายแฟนๆ อย่างอบอุ่นในระหว่างการแสดงในเพลง Pretty Savage ทุกๆท่าทางของพวกเธอนั้นเปล่งประกายความมั่นใจ และความรักที่มอบให้แก่แฟนๆ ด้วยท่าทางที่พวกเธอแสดงออกไปในทุกๆการเคลื่อนไหว แม้ว่าการแสดงนี้จะเต็มไปด้วยความเข้มข้นและความดุดัน แต่มันก็แสดงถึงความกล้าแสดงออกของพวกเธอ ซึ่งทำให้แฟนๆ ทุกคนหลงใหลในตัวของ Blackpink มากขึ้น หลังจากที่จบเพลง Pretty Savage แฟนๆ ทั้งในสนามและที่ชมการแสดงจากทั่วโลกก็พากันส่งเสียงเชียร์อย่างดัง ทุกคนยกมือขึ้นเพื่อแสดงความรักต่อวง Blackpink ซึ่งก็ทำให้ความทรงจำในช่วงนั้นยิ่งมีค่าและสร้างประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับทุกคน ช่วงท้ายของคอนเสิร์ตเป็นช่วงที่เต็มไปด้วยความอิ่มเอมใจ โดยเฉพาะเมื่อ Blackpink ได้กล่าวขอบคุณแฟนๆ สำหรับการสนับสนุนพวกเขามาตลอด การแสดงความรักต่อแฟนๆ ที่มีอย่างจริงใจและอบอุ่นทำให้ทุกคนในสนามรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้ด้วยกัน การแสดงของพวกเธอในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงการแสดงบนเวที แต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างศิลปินและแฟนๆ ในขณะที่คอนเสิร์ตที่ Barcelona เสร็จสิ้น Blackpink ก็ได้เตรียมตัวไปแสดงที่ลอนดอน ซึ่งความคาดหวังจากแฟนๆ ทั่วโลกยังคงสูงลิ่ว
ลอนดอนจะเป็นอีกหนึ่งการแสดงที่น่าจับตามอง เพราะการแสดงในเวทีเวมบลีย์จะต้องเต็มไปด้วยความตื่นเต้นจากแฟนๆ ที่รัก Blackpink และรอคอยการแสดงที่เต็มไปด้วยพลังและความสนุก การแสดงในลอนดอนจะเป็นการแสดงที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ชาวอังกฤษและชาวยุโรปอย่างไม่แพ้กัน และไม่เพียงแต่จะมีแฟนๆ จากอังกฤษที่มาร่วมชมเท่านั้น แต่ยังมีแฟนๆ จากประเทศอื่นๆ ในยุโรปที่เดินทางมาต้อนรับ Blackpink และร่วมสนุกไปกับพวกเขาอีกด้วย การแสดงที่เวมบลีย์จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งตารอคอย เชื่อว่าคอนเสิร์ตในลอนดอนจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความสนุกที่ไม่แพ้การแสดงใน Barcelona เพราะ Blackpink ได้สร้างความประทับใจและทิ้งความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ให้กับแฟนๆ ทุกคนไปแล้วในคอนเสิร์ตที่ Barcelona นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของวงที่ไม่เคยทำให้แฟนๆ ผิดหวังเลย แม้คอนเสิร์ตจะจบลง แต่สิ่งที่แฟนๆ จะจดจำไปตลอดคือลิซ่าและสมาชิกทุกคนใน Blackpink ที่มอบการแสดงที่สุดยอดให้กับแฟนๆ ทุกคน และเรายังมั่นใจว่า Blackpink ยังคงสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ทั่วโลกในอนาคตอย่างแน่นอน การแสดงใน Barcelona ของ Blackpink ไม่ได้แค่ทำให้แฟนๆ ทุกคนรู้สึกตื่นเต้น แต่ยังคงทิ้งความประทับใจที่ยาวนานในหัวใจของทุกคน หลังจากการแสดงในเพลง Pretty Savage พวกเธอยังมีเซอร์ไพรส์อีกมากมาย ที่จะทำให้แฟนๆ ต้องตะลึง การเคลื่อนไหวที่เต็มไปด้วยพลังที่ส่งผ่านจากสมาชิกทุกคนไปสู่แฟนๆ ทุกท่านทำให้ความสนุกในคอนเสิร์ตเพิ่มขึ้นทุกๆ วินาที แม้ว่าการแสดงจะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน แต่ก็มีช่วงเวลาที่แฟนๆ ได้สัมผัสกับความอบอุ่นและความจริงใจจากวง Blackpink เมื่อสมาชิกแต่ละคนมีการทักทายแฟนๆ ด้วยการพูดคุย และกล่าวคำขอบคุณในแบบที่เต็มไปด้วยรัก น้องลิซ่าที่มักจะอ่อนโยนและน่ารักอยู่เสมอ ก็ทำให้แฟนๆ รู้สึกถึงความจริงใจของเธอ ในการพูดว่าขอบคุณที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของค่ำคืนนี้ทำให้ทุกคนในสนามรู้สึกถึงความใกล้ชิด และการสนับสนุนที่ได้รับ ในช่วงที่ Blackpink แสดงเพลง As If It's Your Last ทุกคนต่างก็ร่วมร้องเพลงไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะน้องลิซ่าที่ได้แสดงท่าทางสุดเก๋ ที่ทำให้แฟนๆ ชาวสเปนต่างก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ท่าทางการเต้นที่ไม่เหมือนในใครของน้องลิซ่าทำให้แฟนๆ หลายคนเฝ้ารอการแสดงของเธอในทุกๆโชว์ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ดึงดูดให้ทุกคนรักและหลงไหลในตัวเธอ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดในคอนเสิร์ตที่ Barcelona คือการที่ Blackpink ได้มีช่วงเวลาร่วมกันกับแฟนๆ อย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นการจับมือ การยิ้มให้กับแฟนๆ หรือการส่งจูบให้กับแฟนๆ ทุกคน การแสดงความรักที่ลึกซึ้งนี้ทำให้วง Blackpink กลายเป็นมากกว่าศิลปินที่แสดงบนเวที พวกเธอคือคนที่สร้างความสัมพันธ์ที่เศษกับแฟนๆ ทุกคน นั่นคือสิ่งที่ทำให้คอนเสิร์ตนี้กลายเป็นหนึ่งในคอนเสิร์ตที่ไม่เหมือนใคร หลังจากจบการแสดงใน Barcelona พวกเธอก็เตรียมที่จะย้ายไปทำการแสดงที่ลอนดอน การแสดงที่ลอนดอนถือเป็นอีกหนึ่งการแสดงที่เต็มไปด้วยความคาดหวังจากแฟนๆ ทั่วโลก บรรยากาศที่เวมบลีย์สเตเดียมจะเต็มไปด้วยพลังของแฟนๆ ที่หลงไหล Blackpink อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเมื่อถึงเวลาที่ Blackpink ขึ้นเวทีในลอนดอน มั่นใจได้ว่าคอนเสิร์ตนั้นจะเต็มไปด้วยการแสดงสุดอลังการที่ยากจะลืมเลือน ในช่วงการแสดงในลอนดอน แฟนๆ คงได้สัมผัสความสนุกไปกับการแสดงที่มีทั้งการเต้นที่แข็งแรง การร้องเพลงที่เต็มไปด้วยอารมณ์ และการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีจากสมาชิกทุกคนในวง แน่นอนว่าแฟนๆ จะได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างออกไปจากที่เคยเห็นในคอนเสิร์ตที่ Barcelona โดยเฉพาะเมื่อพวกเขารวมตัวกันเพื่อแสดงความรักในวงการ K-pop และวง Blackpink ซึ่งเป็นที่รู้จักในหลายประเทศทั่วโลก การเดินทางของ Blackpink ในทัวร์นี้ไม่ใช่แค่ไปแสดงในหลายประเทศ แต่ยังเป็นการสร้างมิตรภาพและความผูกพันที่ยิ่งใหญ่ระหว่างวงและแฟนๆ ที่มีร่วมกัน การที่ Blackpink สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับแฟนๆ ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับวง และทำให้พวกเขาเป็นวงที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ความสำเร็จของ Blackpink ที่ Barcelona และที่ลอนดอน ก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินในรุ่นถัดไป ทุกครั้งที่พวกเขาขึ้นเวที ไม่ใช่แค่การแสดง แต่เป็นการแบ่งปันความรักและความทรงจำที่ไม่มีวันลืมกับแฟนๆ ที่อยู่ข้างพวกเขามาตลอด นั่นคือสิ่งที่ทำให้ Blackpink เป็นวงที่ไม่เหมือนใคร และจะยังคงเป็นที่รักของแฟนๆ ทั่วโลกไปอีกนาน หลังจากที่ทัวร์นี้เสร็จสิ้น ทุกคนต่างก็รอคอยการกลับมาของ Blackpink ในอนาคต เพื่อสัมผัสความสนุกที่พวกเธอจะมอบให้แฟนๆ อย่างไม่หยุดยั้ง และจะมีช่วงเวลาแห่งความทรงจำใหม่ๆ ที่ยังคงอยู่ในหัวใจของแฟนๆ ไปตลอดกาล
Please don't call my phone again. Walking causing havoc. Yes, that is a habit.